มันเป็นยังไงบ้างนะ
ไปแล้ว
เอ๊ะ
มาแล้วเว้ย
มาแล้วเว้ย
ไอ้คนละด้าน
ไอ้หน้าด้านเอ้ย
ไอ้หน้าด้านเลย
หน้าด้านเอ้ย
เอามาท้องไม่ยอมรับ
เอามาทอนแล้วไม่ยอมรับ
ไอ้หน้าด้านเลย
หน้าด้านเอ้ยเขาไม่รับแล้วเสือกเอามาให้
นี่ว่าใคร
ว่ามัน
เอ้าออกมาสิเว้ย
เลย
มาแล้วเว้ย
มาแล้วเว้ย
มาแล้ว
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 กระบวนการหาลูกเขย
นะ
ด้วย
ใครมาว่าเรา
ฮะ
มากูเนี่ย
มาแก
เอ้า
มาว่าเราจะเสียหายแบบนี้
มาสิเว้ย กูมาเลยแล้วเว้ย ออกมาเลย
ที่นี่มันคือกองค่ายด้วย ต้องเป็นคนรู้จักกัน มาว่าเราแบบนี้เนี่ยไม่ได้แล้วต้องแอบดูก่อนว่าเป็นใคร แต่คิดว่าน่าจะเป็นคนรู้จักนั่นแหละ
ไปมุดหัวที่ไหนวะ กูมาได้แล้วเว้ย ออกมาเลย
โอ้โหอะไรขนาดนั้นนะมาโวยวายหน้ากอง ท่านครู ตายแล้ว มาถึงนี่เลย
ไม่เห็นลงเลยอยู่ไหนวะ
ได้ยินเสียงมาสองคนหายไปไหนแล้ว ถือมีดถือไม้มาด้วย ตายแน่เลย ต้องเรียกไอ้คนนั้นมาถามหน่อยนะ ลงไปไม่ได้ โดนแทงไส้แตกแน่ อู้ อู้อู้ ข้างหลัง ข้างหลังข้างหลัง ข้างหลัง ข้างหลังแกนั่นแหละ หันมาที่ข้างหลังอ่ะ เออเออเออ
เลี้ยงหมี
โง่ เห็นไหมเนี่ย เฮ้ย แกเล่นบ้าอะไรเนี่ย
แกไม่ตกใจเลย
จะคุย
แกไม่ตกใจเลยนะ เจ็บคอแทนเลยกู
ข้างหลัง
อยู่ไหน
นี่บนนี้เนี่ย
อ๋อเห็นแล้ว แกเป็นใครอ่ะ
แกขึ้นมาหน่อยเร็วเร็ว
แกแก
เร็ว
ทำไมแกทำหน้างี้
ไม่รู้ จำหน้าเลย แกขึ้นมาก่อนเถอะ
ทำไมแกทำหน้า
ทำหน้าไง ไม่เห็นเลย
แกมาดูดิ
ไม่รู้ดูแต่ข้างหลังไม่เห็น ต้องดูแล้ว ต้องดู
เนี่ยแกทำหน้า
อะไรอ่ะ อ๋อ อ๋อ มันโดนเลย รันมันออกมาน่าเกลียดแล้ว
แกนี่ยิงนะยักคิ้วข้างเดียวแกเลย
ลมไงลมมันตี
เฮ้ยแก นี่ นี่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 ใส่คำเมืองมะเนี่ย
เนี่ย ใช่
วะ โอ้นี่นะมีเรื่องมาคุยด้วย เกิดเรื่องใหญ่แล้ว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวนะนี่แกมากับท่านราชครูเขาใช่ไหม
มาด้วยกัน
เออแล้วครูก็มีเรื่องอะไรจะถือมีดถือไม้โวยวาย
ก็นี่อะไรกำลังจะเล่าให้ฟังก็คือว่าครูแกเคยไปอยู่บ้านครูไหมไหม
ไปเรียนที่สำนักของท่านราชครูเขายี่สิบปีเต็มๆเลย
เออนั่นแหละไปไปเรียน ที่บ้านเขาอะ
ทำไมอ่ะ
แกไปอยู่บ้านเขาตั้งยี่สิบปีอะแกไปทำข้าวของอะไรเขาเสียหายไว้อะ วันนี้เขาจะเอาของที่แกทำเสียไว้เนี่ยมาคืนให้กับแก
อืม ของที่เสียไว้ อะไร ไม่มี ไม่เคยทำ
นึกดูดีๆดิ เคยทำอะไรเสียหายไว้เปล่า เคยเปล่า
ไม่มีแล้วนึกแล้วว่ายังไงไม่เคยอ่ะไม่มี
เออ
แล้วทำไม
เขาจะมายัดเยียดให้แกดิ
เฮ้ย ไม่เคย
ก็เนี่ยก็ถ้าเกิดแกไม่ไม่เอาอะ ถ้าเห็นของแล้ว
ทำไม
ถ้าเกิดแกเอาไปนะแกต้องไปซ่อมอีกบานเลย อย่าเอาไปเลยเออ
แต่ครูก็เอามาให้ยังยังไงเราก็กลับ
อุ้ยอย่าไปเอา อย่าไปเอาอย่าไปเอา
ไม่คุ้มไง
ไม่คุ้มกัน
แล้วอย่างนี้ฉันจะทำยังไงล่ะ
ซ่อมเยอะกว่าเนี่ยเสียตังค์เยอะกว่าเดิมอีกอะนี่เอางี้ดีกว่า
ไม่เอาหรอกตรงนี้งก
ถ้าเกิดแกไม่อยากได้นะแกถ้าเกิดเขาถามแกว่าวันนี้กลัวของที่มึงทำเสียหายไว้เนี่ยมาคืนให้กับมึงมึงเอาไหมแกบอกไม่เอาอย่างเดียวเลย ไม่ว่าอะไรก็ตาม
แล้วจะรอดไหมเนี่ย
รอด
ไม่เอาอย่างเดียวเลยนะ
พอรอดแล้วแกก็ไปทำหน้าอย่างนี้
ทำยาก นะ
ไปดิ
เดี๋ยวก็ตอบเอาซะ
ไม่เอาไม่เอา
ไม่เอานะ รอดแน่นะ
รอด
ช่วยด้วยนะ
เออน่ะ มาดาม
ใครมาดาม
มาดามยินไง
อืม มานะมาอย่าง
ยังไงลุง
มาซ้อมเรียกหลวงพี่ก่อน
โอ้โห
หลวงเจ๊
ปากดีนะไปกูว่าปากหมา จะเรียกอะไร เนี่ย ไม่ต้องเอาปากดีใส่ข้างเมือง
หลวงเจ๊
กูหลวงพี่ไม่ใช่หลวงเจ๊
นี่กูยังไม่ได้บวชเลยนะ เนี่ยมึงต้องเอาปากดีมาก ถามอะไรหน่อยเถอะ มาเจอหน้า นึกถึงลูกสาวนะ ถ้ากูไม่นึกถึงลูกกูนะมึงตายไปนานแล้ว ตอนนี้มึงอยู่บ้านข้าไปได้หรือชาเพลงดาบเพลงทวนเอาไว้ ไอ้ทำข้าวของที่บ้านข้าเสียหายไว้ ของชิ้นนี้นะข้ารักมาก แต่เองไม่ทำไว้นะ เสียด้วย ตอนนี้พามาให้แล้ว ถึงที่แล้ว ถามคำเดียวเลย มึงเอาวะ เอาวะ
เออ ไม่เอาครับครู
กลับ อะไร
เอาไม่เอาแล้ว
มันยังไม่รู้เรื่องใจเย็นดิวะ เฮ้ย ฟังไม่ชัดเหรอ แล้วหูไม่ดี
ได้ยิน
คิดสิตอนนี้ไปอยู่บ้านข้าไปทำเลยวิชาเพลงดาบเพลงทวน ทำข้าวของที่บ้านข้าเนี่ยสิ่งที่ข้ารักที่สุดเสียไว้ ตอนนี้พามาให้แล้ว มาถึงที่แล้ว
ครับครู
เอาไหม
เอ่อ ทำของเสียไว้เหรอครับ เอ่อ ครูครับ พยายามคิดแล้วครับ
เอาไหม
ไม่เอาครับ
อะไร
เขาไม่เอา
มึงจะรีบกลับมาในบ้านตอนสิบเก้าถึงแล้ว ฟังไม่ออกคิดไม่ออกค่อยๆคิดนะค่อยๆฟังนะตอนนี้มาอยู่บ้านข้าเราเรียนวิชาเพลงดาบเพลงทวน
ครับครู
เอ็งไม่อาศัยบ้านข้าอยู่ทำของรักที่ข้ารักที่สุดเสียหายไว้ตอนนี้พามาถึงที่แล้วมาเคนให้มึงแล้วตอบคำเดียวเลยว่าเอาไหม
เอ่อ ทำอะไร ไม่เอาครับครู
กลับ กลับพ่อมึงก็ได้ มันเป็นไปแบบนั้นไงกลับกลับกลับอยู่ได้
แกพูดอะไรเดี๋ยว
เนี่ย สงสัยไม่ต้องพูดอะไรนะ
เอา
มึงไม่เอาใช่ไหม
ไม่เอาครับครู
ก็ดี เดี๋ยวเมื่อมึงไม่เอา กูก็ยกให้
เอา
ดูเองเลย
อะไรอ่ะ
กูขี้เกียจกันท่าแล้ว
เดี๋ยวก่อนเราอะไรวะ
ดูเองเลย
พ่อ
มาดิ
บอกไม่เอาไม่เอา
ของมาดิ นี่นะ ของที่เองทำเสียวะ พามาให้แล้วเว้ย
พี่เพลิน โอ้ พี่ใส่ข้ามือ พี่ก็นึกว่าอะไรที่แท้พี่เพลินนี่เองคิดถึงจังเลยเป็นไงบ้างสบายดีหรือเปล่าพี่ไปกอดหน่อย
นี่
นะพี่เพลินท้องกี่เดือนแล้วเนี่ยท้องไม่เห็นป่องขึ้นเลย
หลายเดือนแล้วพี่เปิดเลย
อากอดกันเข้าอาที่อาจูบกันเข้าอากอดกันเข้าอาที่อาจูบให้
ไม่เรา
ร้องเพลงอะ
เองอะไร
เพลงอกหักอะก็แฟน
กี่เดือนแล้ว
หลายเดือนแล้ว
แฟนหนูไปกอดไปจูบกับผู้ชายคนหนึ่ง
อ๋อนี่โมหักมึงจะมาร้องตกกันเข้าสู่จูบกันเข้าเนี่ยไม่ได้
ทำไม
นี่จะบอกอะไรให้แล้วถ้ามึงจะอกหักจริงแล้วมึงต้องร้องเพลงของยอดรัก
ไม่เอา
ทำไมไม่เอา
ยอดรักเป็นมะเร็ง
ไม่ร้องของยอดรักก็ร้องของสายันก็ได้อ่ะ
ให้กัน
เออ
ไม่เอา
ทำไมไม่เอาอีกอ่ะ
เขาไม่ถูกกับยอดรัก
ไม่ถูกยังไง
ก็เขาไม่เชื่อว่ายอดรักเป็นมะเร็ง
แล้วมึงจะร้องเพลงอะไร
เลยเป็นซะเองเลย
อ่ะ
มาไหน
ยืนเฉย
ไม่อยู่เพลง
เพลงอะไรอีกล่ะ
หนุ่มปอหล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ย
เออ
เมื่อวานแว้นไปพะเยา เมื่อวานแว้นไปพะเยา สาวสาวเขาเดาบอกน้องเต่าใช่ไหมเนี่ย
ไม่มีแบบกินนะ
ไม่มี
ฮะ
อะไร
ไม่มีท่อนกูเหรอ
ไม่มีครับ
เอาป่ะ
ไม่
ไม่เอา
เอ๋ถามมาได้เอาไหม
อ่ะ ไม่ถามว่าจะมีเพลงถึงกูไหม
อ๋อไม่มีหรอก
อ๋อไม่มีกูจะได้ไม่ต้องเต้น
ถามหน้าเกลียดเอาไหม
เฮ้ยไม่ใช่เพื่อนเล่น
ดู
ลูกสาวก็มีคนเดียวยกให้มึง แต่ถ้าวันหนึ่งวันใดพี่เพลินต้องเสียน้ำตา และกลับมาหากู วันนั้นแหละคือวันตายของมึงจำไว้
ไม่ต้องห่วง
พี่สันคำเมือง พี่ผิดสัญญาหรือเปล่า ไหนบอกจะกลับไปหาพี่เพลินไง